ทำอะไร หืม พี่มันนี่จะนอนเหรอ ตังอยากเล่นเหรอลูก โอ้ หนูก็นอน เฮ้ย อ้วน อยากเล่นกับพี่มันนี่เหรอ หืม พี่มันนี่นอน ตัง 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 มีตัง ตัง กินนมไหม เนี่ย พอกินนมนะหูลู่เลย จะกินแต่ขนมเหรอ หืม เดี๋ยวกับพี่มันนี่เหรอ อ้วนเลย ทำป๊าป๊าล้ม สำนึกผิดไหม ดูหุ่นตัวเองสิ จะมันดังแก๊สแล้ว